กตปะกาตังกโรมาเส นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มหาเทเรปมาเดนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังกมตุโนพันเต มหาเทเรปมาเดนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังกมตุโนพันเต มหาเทเรปมาเดนะ ดาวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังกมตุโนพันเต
สัพพังขมามิตุมเหหิปิเมขมิตบัง เอวังโหตุเอวังโหตุโยจะภูเปปมัจจิตวาปัจจโสนปมัจจติโสมังโลกังปปาสิติอปมุตโตวจันติมา ยัสสะปะปังกตังกัมมังกุสเลนะปริยติโสมังโลกังปปาสิติอปมุตโตวจันติมา อภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโนจัตตโลธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุพันเต
ขอเจริญไมตรีจิต แด่ ครูบาอาจารย์เพื่อนสหธรรมิก ขอเจริญพรญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้เป็นวันดี เป็นวันที่พวกเราได้ไปแสวงบุญ อันเป็นสิ่งที่เราต้องการ บุญใครๆก็ต้องการ ถ้าไม่แสวงหามันก็ไม่ได้ จำเป็นกันจะต้องไปแสวงหา อย่างเรามาวันนี้ เราก็ได้บุญ หลายทางเหมือนกัน นะ ก็บุญตา บุญตาเราไปเราได้เห็นวัด เห็นสถานที่เห็นครูบาอาจารย์ อันนี้ท่านก็เรียกว่าบุญตา ทำให้เกิด สายตากว้างไกล เพราะทุกวัดที่เราไป ก็เป็นสถาน ที่ที่พวกเราควร จะไปดูไปไหว้ไปกราบ ฉะนั้นวันนี้เราก็ได้บุญทางตา ได้บุญทางหู ก็ได้ฟังครูบาอาจารย์เทศน์ ให้ฟังให้โอวาท เพื่ออะไร เพื่อเตือนสติเรา ให้เราได้ยินได้ฟัง ในโอวาทของครูบาอาจารย์แล้วนำไปประพฤติปฏิบัติ ก็ทำให้เกิดคุณงามความดี เพราะครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ท่านจะต้อง แนะนำ ให้เราได้ทำความดี เพราะท่านก็มีเมตตาต่อพวกเรา มีเมตตาแล้วท่านก็แนะนำให้ไป ทำในทางที่ดี เรียกว่าละชั่วทำดีนั่นแหละ ละชั่วทำดี เพราะความชั่ว มันให้โทษ ความดีมันให้คุณ ถ้าเรากระทำ เราทำทางกาย แล้วก็ได้ความดีทางกายเกิดขึ้น เราทำทางวาจาความดีทางวาจาก็เกิดขึ้น นะ เราก็เป็นทางใจความดีก็เกิดขึ้นทางใจ โดยเฉพาะก็ใจนั่นแหละเป็นใหญ่ ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นหัวหน้า ใจเป็นผู้นำ สำเร็จแล้วด้วยใจ ถ้าใจดีอะไรๆมันก็ดีไปหมด พระพุทธเจ้าท่านให้ฝึกใจ ฝึกจิตฝึกใจ ให้ถูกต้อง ฝึกใจไม่ให้เอียงไปในทางที่ผิด ให้ไปในทางที่ดี ในเมื่อใจดีแล้ว ใจก็จะต้องนำพากาย ให้ดี นำพาวาจาให้พูดดี มันก็ได้ดีแล้ว นะ เพราะใจสำคัญกว่า บางครั้งใจเราเป็นมาร บางการใจเราเป็นเทวดา บางเวลาใจเราเป็นพระ บางจังหวะใจเราเป็นคน บางหนใจเราเป็นมนุษย์ นี่ ฉะนั้น วันนี้เราเป็นมนุษย์ทุกคน ทุกรูปทุกนามเป็นมนุษย์กันทั้งนั้น ต่างคนก็มีใจเป็นมนุษย์ด้วย ถ้าร่างกายเป็นคนนะ ใจไม่เป็น ร่างกายเป็นมนุษย์ใจไม่เป็นมนุษย์ด้วย ก็ถือว่าเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ไม่ได้ ฉะนั้นใจจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก รักษาใจ ให้ทำถูก ให้ทำดี ให้อยู่ในกฎแห่งความดีเท่านั้น อันนี้ พระพุทธเจ้าท่านจึงให้รักษาใจ รักษาใจ บำเพ็ญ ให้เกิดคุณงามความดี เพราะความดี เป็นต้นว่าเราทำความดีทางกาย ความดีมันก็มาบรรจุไว้ที่ใจ เราทำความดีทางวาจา ความดีนั้นก็มาบรรจุไว้ที่ใจ มารวมอยู่ที่ใจทั้งนั้น ถ้าเราทำชั่วก็เหมือนกันแหละ เราทำชั่วทางกาย ความชั่วนั้นก็มารวมอยู่ที่ใจเรา ทำความชั่วทางวาจา ความชั่วนั้นก็มารวมอยู่ที่ใจเหมือนกัน ฉะนั้น ใจจะดีหรือใจจะชั่ว มันก็อยู่ที่เราฝึกหัด ที่เราปฏิบัติ ที่เราบำเพ็ญใจ พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ได้ก็เพราะมาบำเพ็ญทางใจ เบื้องแรก ท่านบำเพ็ญโดยการ ทำทุกขกิริยา ถึง6 ปีก็ยังไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ต่อมาก็ละ การบำเพ็ญทางกาย มาบำเพ็ญทางใจ จึงได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉะนั้นใจจึงเป็นสิ่งสำคัญ นะ เราทุกคนมีใจเป็นกุศลอย่างมาวันนี้ทุกท่านทุกคนที่มา จิตใจเป็นกุศลกันทั้งนั้น จิตใจดีทั้งนั้น จิตใจมีศรัทธาคือความเชื่อ ความเลื่อมใสในพุทธศาสนาทั้งนั้น และเชื่อมั่นในตัวเองด้วย ดังนั้นก็ขอให้ญาติโยมทุกท่าน นะ จงทำจิตใจให้ดี ทำจิตใจให้ตรง ทำจิตใจให้ปราศจาก สิ่งมัวหมองทั้งปวง นะ พระพุทธเจ้าท่านให้โอวาท โอวาทของพระพุทธเจ้าโอวาทครั้งสุดท้าย โอวาทปฏิโมกข์ สัพพปากัปปัสสะกรณัง การไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสูปสัมปทา ยังกุศลให้ถึงพร้อมสจิตตปริโยทปนัง ทำจิตใจของเราให้สะอาดสะอ้าน ทำจิตใจให้ปราศจากสิ่งมัวหมอง บำเพ็ญหรือรักษา เพื่อให้เกิด ความดีความงามขึ้นที่ใจ ในเมื่อใจดีแล้วทุกอย่าง ก็ไม่มีปัญหา ก็ดีไปหมด การบำเพ็ญการกระทำการอะไรต่างๆที่เราทำ มันก็เป็นไปในทางที่ดีกันทั้งนั้น ก็ขอให้ทุกท่าน นะ จงตั้งอกตั้งใจยึดเอาความดีที่เราได้มาบำเพ็ญในวันนี้ นะเรียกว่า คือมาแสดงความเคารพ มาแสดงความอ่อนน้อม หน้าทางกายทางวาจาและทางใจด้วย นะ คือมาคารวะ คารวะคารโวคารโวจะ นิวาโตจะ แสดงว่าจิตใจเราเป็นมงคลแล้ว เราได้มงคลนั้นดีแล้ว เข้าสู่ตัวเรา คารโวจะคือการแสดงความเคารพ ความเคารพ ความอ่อนน้อมถ่อมตน รู้จักที่ต่ำที่สูง เคารพต่อพระสงฆ์องค์เจ้า เคารพต่อ ผู้ที่มีคุณธรรม เคารพต่อบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นผู้สูงวัย เป็นผู้เจริญ เจริญด้วยวัย เจริญด้วยอายุ ก็เป็นถือว่าเราเป็น คนดีมีความอ่อนน้อมถ่อมตน นะ อย่างนั้น ฉะนั้น วันนี้ พวกเราก็มาแสวงบุญก็ขอให้ได้บุญมากๆนะ ขอให้ได้บุญเข้า ทางกายทางวาจาและทางใจ และ ขอให้เจริญ ด้วยอายุ วรรณะสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติทุกท่านทุกคนเทอญ